เข้าไว้ท่านผู้ชมครับเข้าสู่ณ ถ้ำทอง วิมาลา
ตายแล้วดูสิเนี่ย พี่ชาละวันขึ้นไปบนเมืองมนุษย์ยังไม่กลับมาเลยดูสิ เอาใครมาบ้างก็ไม่รู้ เครียดเครียดจริงๆมันเครียดแบบฉันเป็นห่วงพี่ชาละวันน่ะ ขึ้นไปบนเมืองมนุษย์แล้วยังไม่เข้า ฮะเป็นอะไร เอาดีๆจริงเหรอเนี่ย สรุปคือได้ยินหรือไม่ได้ยินวะรอด้วย
ไปแล้วครับวิมาลากับเอื้อมลายวัน ท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่ชาละวันคาบตะเภาทองมาอยู่ณที่ถ้ำทองแห่งนี้ ก็โดนด้วยมนต์คาถาอาคมจนทั้งสองเกิดรักใคร่ชอบคอกันครับ
โอ้
แม่ ดอกสายหยุด บานเช้า
พอดอกทองกวาวบานเย็น
โอ้ ว่าแม่ ดอกฟ้า
ใจนี้น่าซ่อนเร้น
พี่มาคอยเช้า เย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ
รุ่งอรุณเบิกฟ้าเสียงนกกาเจยแจ้วแววยินมา แต่ไกล
พี่ก็เริ่มส่งใจ ไป เจ้าถึงที่ ไม่ว่าอยู่แห่งใด
หอมกลิ่น ดอกไม้
ช่างเย้า ยั่วใจคลายแก้มนวลคนดี ตอนเช้าพี่เฝ้าควรคอยเนื้อนวลมาแนบหนาว
ตอนสายเงียบเหงาโทรแม่เงาก็ไม่มี
ค อยเจ้าถึงตอนค่ำโอ้คนงามป่านนี้ไม่กลับมาเสียทีหัวใจพี่เพียกหา
เมื่อราตรีมาเยือนมองเห็นเดือนลอยเด่น เล่นกับดวง ดารา
แต่ใหญ่เจ้า ไม่มาหรือแก้วตาลืมพี่ แม่มณียาฟ้า
เสียง รีด ริ่งมา
เจ้ารู้ไหมว่าพี่คิดถึงยาใจ คิดถึงพี่บ้างไหม ในหัวใจพี่เหน็บหนาว
มองเห็นแต่หมู่ดาวคืนนี้เราไปอยู่ไหน
ใจของพี่แสนห่วงโอ้พุ่มพวงดวงใจ
จริงนะ
พี่จะรอสามวัยขอ ให้เจ้ารีบมา
เมื่อราตรีมาเยือนมองเห็นเดือนลอยเด่น เล่นกับดวง ดารา
แต่ใหญ่เจ้า ไม่มาลือแก้วตาลืมพี่ แม่มณียาฟ้า
เสียงรีด ริ่งมา
เจ้ารู้ไหมว่าพี่คิดถึงยาใจ
จริงหรือเปล่า
คิดถึงพี่บ้างไหม ในหัวใจพี่เหน็บหนาว
มองเห็นแต่หมู่ดาวคืนนี้เราไปอยู่ไหน
ใจของพี่แสนห่วงโอ้พุ่มพวงดวงใจ พี่จะรอสามวัยขอ ให้เจ้ารีบมา
โอ้ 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 และนะ
พี่มาคอยช้า
หวานไม่ไหว
เย็นก็ยังไม่เห็น ดวงใจ
เสียงมา
สตรีหมายเลขหนึ่งบนโลกใบนี้ หาได้มีใครเกินตะเภาทองไหม
พูดจริงหรือเปล่า พี่มีฉันคนเดียวหรือเปล่า
ก็อยากจะเป็นแบบนั้น
หมายความว่าไง พูดแบบนี้หมายความว่าไงจ๊ะ
พูดแบบนี้เลสไน
ขอบคุณครับขอบคุณคุณพี่คุณแม่จากครอบครัว NR นะครับ
ขอบคุณครอบครัวอาสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ
ขอบคุณนะครับ หล่อไหมจ๊ะแม่
แม่ชมแต่แน็กกี้
ขอโทษทีแม่ อะไรช่วยไปทำชุก
แม่บอกว่าเดี๋ยวฉุกกับสำชุก
เดี๋ยวชุกกลับทำชุกเลยนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครอบครัว NR ขอบคุณ FC ทั้งบ้านแล้วก็ FC ที่มาในวันนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณแม่ด้วยนะคะขอบคุณคุณแม่
ขอบคุณคุณแม่
NR ด้วยนะครับ
นะคะ
คุณเอ็มครับคุณเอ็ม น้องลูกน้องพี่จ๊ะให้มาเอากุญแจครับ
ขอบคุณนะคะ
คุณเอ็มน้องพี่จ้าแม่กุญแจนะครับ
ได้ค่ะ
วันเกิดผมแล้วครับแม่น่าจะได้น้อยนะครับแม่ครับ อ๋อได้ ผมเกิดพรุ่งนี้ครับพี่แจ๋ว
ว้าว
พรุ่งนี้ครับผมเกิด
เกิดไวมาก
ฮะ
เฮ้ย
แม่ผมมีผัวแต่เด็กไง
อะไร
ใช่เลยออกไวหน่อย <laughs> แม่ก็ถามแปลกออกไวจัง
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคำชมทางไลฟ์สดด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
แม่มีร่วงๆอีกสักใบปะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่ใหญ่คอมโบของวงนะครับผม
แม่ใหญ่ลำวง
ไม่ใช่ของวง
ขอบคุณ
นี่แม่ยิดวันนี้วันเกิดเรื่องวัดทองเนี่ยวัดแม่ใหญ่เนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ฮะยังไม่ย้ายย้ายไปไหนอะ ย้ายไปเล่นไหน ย้ายไปลพบุรี อ๋อเหรอยังไม่รู้เลยยังไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวให้เคลียร์กัน ไอ้บูไป
แม่ หน้าแม่เอาเรื่องมากเลยนะ
หน้าแม่เอาเรื่องมาก
แม่ใจเย็นนะแม่นะ
หน้าแม่เหมือนจะมาตบหน้าลิเกไม่ตบรางวัลนะ
ขอบคุณแม่
อย่า
ย้ายแล้วไหมเหรอ ไม่รู้ยังไม่รู้ลูกไม่รู้เรื่องเลย
แม่ใจเย็น
ใจเย็นแม่
อย่าทะเลาะเขานะเขาซื้อยานัดให้กูตลอดเลยตอนนี้ กูขาดเขาไม่ได้กูหายใจไม่ออกเลยนะ
มึงเนี่ยอายุเท่าไหร่เองสัตว์ทำไมเป่ายานัด
ขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะจ๊ะ
กูเป่าตั้งแต่อายุ20 กว่า
อะไรนะ ขอถ่ายรูปอ๋อครับผม
อะไรใคร
พี่ ปิ้นมีอะไร
อย่าเพิ่งตีกัน วันแห่งความรัก
ขอบคุณนะคะ
มึงจะว่ากูนัดยาแม่อุบลเบาเมื่อไหร่นะเตรียมเลย
แม่ยอดดวงใจของพี่ตะเภาทอง
พี่ชาละวัน
รวมถึงตะภาพนี่มึงมาได้ยังไงเนี่ย
เอ้าพี่มาได้ยังไงเนี่ย
เกาะหางมา
เกาะหางใคร
เกาะหางไอ้ขี้
พี่นี่เก่งเนาะ
เก่งมาก
เก่งจริง
อยู่นี่กับตะภาพ
แล้วพี่จะไปไหนจ๊ะ
พี่จะไปชำระร่างกายเดี๋ยวจะพาเจ้าออนทัวร์ถ้ำทองแห่งนี้
จริงๆนะ
สิ่งใดที่อยู่ในถ้ำทองแห่งนี้เจ้าปรารถนาสิ่งใดพี่จะยื่นให้เจ้าทุกอย่าง
พูดจริงๆนะจ๊ะ
เพราะพี่รักเจ้ามาจูบที
อิจฉาจังเลยว่ะ
อยู่นี่
คนโสดก็แบบนี้แหละ
หล่อนมันสวยมากนะหล่อนมันสวยมาก
นี่เป็นพวกกันจะมาแซวกันทำไมล่ะ
แซวไงวัยรุ่นแซวเล่น
นี่พี่จ๋า
ไหนไหนวะไหนเฮ้ยไหน
ฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าจะมีเรื่องแบบนี้อยู่จริงน่ะ
ไหน ไหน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 มันอยู่ไหน เฮ้ยไหน ไหน
ไปสิพี่ไป
ไหนไหน
ไปสิพี่ไปดูสิ
ไหนแล้วบอกกูสิอยู่แถวไหนบอกกูได้ไหมล่ะ
ไปดูสิ ไปดูสิ เนี่ยก็จะพาไปดูนี่ไง
ก็ชี้จุดสิ
นี่ มึงไม่มุดเข้าไปอยู่ในท้องกูเลยล่ะ
ก็หยิบไปหามาอยู่ เขาลือว่าพี่ชาละวันเนี่ยเอาผู้หญิงบนเมืองมนุษย์เนี่ยลงมาด้วย
เรื่อง จริงเหรอ
เอาจริงสิ
แล้วถ้ามันไม่เป็นความจริง
เอาตีนถีบหน้าฉันได้เลย
งั้นถีบก่อนเลย
แต่ว่าถ้าเป็นความจริงนะจ๊ะ
ก็เอาตีนมาถีบหน้าฉันสิ เธอพูดเองนะฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
อีพวกนี้น่ากลัวจังเลย
จะไม่เปิดประตู
ไปดูเลยไปดูเลยไปดูให้มันเห็นกับตาเลยพี่โดเปิดดูเลยดูให้เห็นกับตาเลยจะรู้ว่าที่พูดมันเป็นเรื่องจริงลองเลยลองดูสิ
อ่ะ กูรู้แล้ว มึงใจเย็นๆเดี๋ยวกูกำลังจะไป
เปิดเลย
เปิดเลย
เปิดจ้ะ
ตายแล้ว อ๋อ กล้ามากใช่ไหมมึง ตายแล้วกล้าดียังไง
ผู้หญิงจริงๆด้วย
มันตบฉัน
ไอ้เ
อีหน้าด้านหน้าทนนี่มึงเป็นคนประเภทอะไร อีหน้าด้านหน้าทนนี่มึงเป็นคนประเภทอะไรจะแย่งผัวกูเหรออีงูพิษยืนหยัดจริตอยู่ทำไม
นั่งยังยองมองดูเอ๊ะนั่นมันรู้ว่าอะไร นั่งยังยองมองดูเอ๊ะนั่นมันรู้ก็อะไร เห็นในรูมันก็เพื่อกระเพื่อมสงสัยงูเหลือมมันเข้าไม่ใช่ จะบ้าได้ไง
พรุ่งนี้กูจะไปเมืองชนจะไปซื้อรถยนต์มาสักสองสามคัน
ไม่เคยรู้จักกันนะ
พรุ่งนี้กูจะไปเมืองชนจะไปซื้อรถยนต์มาสักสองสามคันคันที่หนึ่งวิ่งไประยองเอ้าคันที่สองวิ่งมาสุพรรณอุ้ยคันที่สามมันงานหรูวิ่งเข้าในรูมึงจะได้ไหม
อีหน้างองอเหมือนจะหวักแหมอีหน้าหักหักเหมือนกระบวย
บ้า
อีหน้างองอเหมือนจะหวักแหมอีหน้าหักหักเหมือนกระบวยมาแย่งผัว
เฮ้ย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 
อีนี่บ้าแน่ ข้าวหลาม30สุกสุกดิบดิบใส่ยัดใส่ ข้าวหลาม30สุกสุกดิบดิบยัดใส่ยัดไข่ยัดไม่ทั บอกเมืองให้ตามึงเหลือกตาควาย
พรุ่งนี้กูจะไปเมืองเพชรจะไปซื้อเอาเป็ดมาสักสองสามอัน
ไปไกลเลย
พรุ่งนี้กูจะไปเมืองเพชรจะไปซื้อเอาเป็ดมาสักสองสามอันจะเกี่ยวที่ปากกระชะ อีนางตัวนี้มันจะได้หายขาดไป อีตอแหลตั้งแต่ในท้องเรื่องคงจำหองแต่อยู่ในคันตอแหลตั้งแต่ในท้องนี่มันคงจำหองตั้งแต่อยู่ในคัน
จับใส่กระด้งไม่ไหวก็ได้อีตอแหลปากเก่งกูเถียง
เมียน้อยให้นุ่งม่วงส่วนเมียหลวงให้นุ่งใหม่ เมียน้อยให้นุ่งม่วง
เจอครูกู
ส่วนเมียหลวงให้นุ่งใหม่
เอาแน่นอนจ้ะ
ชาละวันก็ไม่เอาชาละวันก็ไม่เอาเพราะของมึงยาวมันของควาย
ยอมได้ไหมเนี่ยยอมได้ไหมเป็นเมียแน่ๆเลยก็ถ้าเป็นเมียแบบนี้ยอมไม่ได้พี่ตบมันเลยตบเลย เดี๋ยว
เฮ้ย เออ
พี่หนูฝากพี่ก่อน
เอาละครับท่านผู้ชมเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ตายแล้ว
วิมาลากับเรื่องรายวันเฮ้ยเฮ้ยมาด้วยกันเลยช่วยกันเลยเฮ้ยมาด้วยกันเฮ้ยโอ้โห โดนอยู่กันเฮ้ยช่วยเฮ้ยมาด้วยกัน เออ อ้าวเฮ้ย เฮ้ยมาด้วยกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้า ว้า
เออน่ะเผื่อกูที
อุ้ยตายแล้ว
พี่ชาละวัน
พี่ชาละวัน
หมายความว่ายังไงเนี่ยฮะ
ดูท่าแล้วเหมือนยังไม่เข็ดดูท่าแล้วเหมือนยังไม่เข็ด
ว้า
เออเผื่อกูทีเผื่อกูที
อุ้ยพี่ชาละวันเห็นไหมมันท้าทายเห็นไหมมันท้าทายมันแอบด่าด้วยใจมันแอบด่าด้วยใจเนี่ยอุ้ย
ว้า
นั่น จัดการเลย
อ๋อไม่เป็นไร เป็นไร
เดี๋ยวพี่หยุดพี่หยุดสิ
นี่เป็นจริงเป็นเล่นเนี่ย
รถใครครับรีบหยุดเดี๋ยวนี้เลยโอ้โห
พี่หยุดสิ
เล่นปุ่มรีโมท
แท็ก หน้าผากโดนไข่
พี่อ่ะเดี๋ยวเขากดรีโมทเองมึงไม่ต้องอมรีโมทเข้าไปละ เออสงบไปได้
พี่ชาละวันนี่มันคืออะไรพี่
หมายความว่ายังไง
มันคืออะไร
พูดมาสิแบบนี้คืออะไรไหนบอกว่าขึ้นไปบนเมืองมนุษย์แล้วจะไม่มีใครกลับมาไงและนี่คืออะไรทำไมพาผู้หญิงกลับมาแบบนี้แล้วฉันสองคนจะอยู่กันยังไงอะพี่รู้หรือเปล่าว่าฉันตั้ง อารมณ์พี่ขนาดไหนอะแล้วพี่กลับมาแบบนี้แถมยังผู้หญิงเข้ามาหยามหน้าแบบนี้อีกพี่ดูแลมันดีมากเลยทำไมไม่เหมือนฉันสองคนสองคนเนี้ยฉันอยู่กันแบบนี้ได้ยังไงอะไม่บอกให้ฉันรอคอยตั้งนานแล้วอะ
ไม่มี
เออ นี่มึงไปอยู่ลำวงไหมกูฝากไม่ใหญ่ให้
อีกตัวหนึ่งก็พูดไม่หยุดอีกตัวนั้นก็ดิ้นไม่หยุด แต่คนนี้น่ารักไม่หยุดเลยอะ
ไม่ต้องเลย
ระวังตัวนะไอ้เข้ไม่มีลิ้น
คืออะไร คืออะไรพี่ นี่มันคืออะไรอ่ะพี่ตอบฉันได้หรือเปล่า
นี่คือเมียที่สามจะเลื่อม
เมียที่สาม
จ๋า
ไม่เป็นไรพี่ฉันอยู่ได้จ้ะ
เธอต้องอยู่ให้ได้นะ แม่หน้าบานของพี่
เดี๋ยวก่อนพี่ชาละวัน พี่ไม่เคยบอกฉันเลยนะ และฉันจะอยู่กับเขาได้ยังไงที่เขาเป็นไอ้แคหรือเปล่าก็ไม่รู้
เขา ไม่ใช่เป็นไอ้เค
แล้วเขาเป็น
ก็เป็นไร
พูดไม่ได้นะ อันนี้พูดไม่ได้นะมึงบอกตัวเองนะ
เขาเป็นนางเงือก
โอ้ย
นางเงือก
เขาเป็น Little Mermaid
มึงเหมือนเงือกเท่าเนาะ
ตายแล้วภาพในจินตนาการฉัน
เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จัก ตะเภาทอง คนนี้คือเมียที่สาม วิมาราเมียหนึ่ง เลื่อมเลวันเมียสองตะเภาทองเมียที่สาม
ขอพูดอะไรนิดนึงได้ไหมจ๊ะ
ว่า
ทีหลังถ้าจะผัดตัวให้เนียนกว่านี้หน่อยนะ
ให้เป็นเทือกหมด
เท่านี้แหละค่ะ
ลองกันเองก็แล้ว
ค่ะ
ส่วนเมียที่สี่ หาได้มีใครรู้ไหม
พี่มีอีกเหรอ
ข้ามีอีกคนหนึ่ง
สามคนมันก็บ้าพอแล้วนะพี่
ชิบหายสามคนก็มาโพเลยเยอะหน่อย อะไรนี่
โดนแน่
ผัดหมี่ค่ะ
อ๋ออยากกิน
หนู สติเนาะฟังดี
เมียคนที่สี่ของข้า
อย่าบอกนะ พี่สภาพ
ได้กันตอนว่ายน้ำมา
แต่แกเกาะหางมานะ
เขาเอาหางชัยฉันถือว่าได้แล้ว ฉันได้กับหางเขาทำไมสนุกดิ
เอาล่ะทุกคนในเมื่อเข้ามาอยู่ในถ้ำทองแห่งนี้ พี่ชลวันขอให้ปองดองกันเถิดอย่าได้ทะเลาะกันให้พี่ปวดหัวเลย
มันจะได้ยังไงล่ะพี่ก็มันเป็นมนุษย์อ่ะฉันก็เมียหนึ่งเมียสองอ่ะ
ฉันอยู่ไม่ได้หรอกนะแบบนี้
เธอต้องอยู่ให้ได้เธอเชื่อฉันตะเภาทองเพื่อพี่นะ
หยุดเสวยสุขกับบรรดาเมียของเจ้าเธอชาละวันหลานปู่
พี่ชาละวัน
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้
ชาละวันเจ้าเอ๋ย บัดนี้ดวงชะตาเจ้าถึงฆาต จำปูไว้ให้ดี อย่าออกจากถ้ำทองนี้เป็นเด็ดขาด ให้เจ้าบำเพ็ญตบะอยู่ที่นี่เป็นเวลา7 ทิวาราตรี หากเจ้าทำได้ เขี้ยวเจ้าจะเป็นเพชร เกล็ดเจ้าจะเป็นนิล หาสาตาวุธใดทำร้ายเจ้าได้ สติเท่านั้น ที่จะทำให้เจ้าสำเร็จ จำไว้ให้ดี หากวันหนึ่งวันใด เจ้าไหลด้วยสติ วันนั้น จะถึงการวิบัติของเจ้าจำปูไว้ให้ดี <laughs>
ไม่เล่นกับกูเหรอ
งานหน้าไม่ออกกับมันแล้วนะ
เดี๋ยวงานหน้าให้เป็นตะเภาทองเลย
โอ้โห
จันทรา
และฉัน
นี่เขาพูดเฉย
อยู่เฉยๆมึงอะอยู่เฉยๆกูเตรียมไว้
เอาล่ะเมียพี่ทั้งสามคน
โอ้นี่ก็กระเทือนง่ายจัง
เมียพี่ทั้งสามคนให้เจ้าจงปองดองกันอยู่ที่นี่วิมานี่ เรื่อง มา อย่างงอนอย่างงอนอย่างงอน
รูปร่างไม่น่าเล่นตัวเลย
หอมฉันด้วยข้างหนึ่งเนี่ย
ได้กำไรเลยนะวันเนี้ย นี่
โอ้ดูดิอีนั่นค้อนใหญ่เลย ดู มึงด่าอะไรนะ
ไปดีมาดีนะพี่
ขนาดนี่ขนาดยืนดูยังจะอ้วกเลย
ไอ้เหี้ยตบล้างน้ำ คนนิสัยไม่ดี
ไม่
ขออยู่ด้วยนะจ๊ะ
เอาแบงค์มาแลก
ชาละวันต้องบำเพ็ญตวะ ที่นาถ้ำทองแห่งนี้